สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจันนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนอยากจะไปเที่ยวอยุธยาไหมคะ ว่าบุคคลที่สถาปนาอยุธยาเป็นราชธานี คือใครคะ ลองตามคุณครูจันไปที่อยุธยาเลยนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง กษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยา พระราชประวัติ ก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะเสด็จมาสร้างกรุงศรีอยุธยา เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่า พระองค์มีเชื้อสายมาจากราชวงศ์ใด และมีถิ่นกำเนิดที่เมืองใด แต่มีข้อสันนิษฐานว่า พระเจ้าอู่ทอง สืบเชื้อสายมาจากทางเหนือตอนบนของแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่จะอพยพมาสร้างกรุงศรีอยุธยา ความเห็นส่วนหนึ่งว่า พระเจ้าอู่ทองอยู่ที่เมืองอโยธยา และส่งอพยพไพร่พลหนีโรคระบาด ข้ามฝั่งแม่น้ำมาสร้างกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปว่า พระเจ้าอู่ทอง ซึ่งเป็นฝ่ายละโว อภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งสุพรรณภูมิ เพื่อจุดมุ่งหมายทางการเมือง ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักร ต่อมาเมืองอู่ทอง เกิดโรคระบาด เกิดภัยธรรมชาติ มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงอพยพผู้คนไปยังทำเล ที่มีแม่น้ำอุดมสมบูรณ์ สร้างเมืองใหม่ที่บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระราม แล้วสถาปนาอายุทยาเป็นราชธานี และพระราชทานพระนามพระนครว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์พระองค์แรก ทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระราชกรณียกิจทรงโปรดให้สร้างกรุงศรีอยุธยา และสถาปนาเป็นราชธานี ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ได้รวมดินแดนเมืองสำคัญสำคัญ ที่อยู่ใกล้เคียง คือเมืองลพบุรี สุพรรณบุรี รวมเป็นดินแดนให้เป็นปึกแผ่น นอกจากนี้ พระเจ้าอู่ทองยังได้วางรากฐานทางการเมือง การปกครอง ได้นำรูปแบบการปกครองแบบจตุสดมมาใช้ในการบริหารบ้านเมือง ซึ่งได้แบ่งการปกครองออกเป็นสี่ฝ่าย คือ เวียง วัง คลัง นา และได้แบ่งการปกครองออกเป็นหัวเมืองต่างๆ เป็นเมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช ทำให้การปกครองกรุงศรีอยุธยา มีระบบและมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น นับได้ว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงมีบทบาทในการก่อตั้งอาณาจักรการขยายอาณาเขต และการวางระเบียบการปกครองของอาณาจักรอยุธยา
หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ให้นักเรียนศึกษาในใบความรู้ที่คุณครูมีให้นะคะอ่าและก็ให้นักเรียนส่งงานคุณครูนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย